บิ๊กต่อถือฤกษ์ สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีแต่งเครื่องแบบเต็มยศเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบ.ตำรวจถือฤกษ์ สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที สวมเครื่องแบบตำรวจเต็มยศเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติโบกมือไม่ขอให้สัมภาษณ์สื่อ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบ.ตำรวจเดินทางเข้ามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้วยรถยนต์โตโยต้า Vellfire สีเทาทะเบียน สามขณะหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรุงเทพ มาจอดบริเวณลานจอดรถอาคารหนึ่งตำรวจสวมเครื่องแบบตำรวจเต็มยศก่อนจะเดินเข้าในอาคารด้วยท่าทางรีบร้อน ผู้สื่อข่าวประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติทักทาย ก่อนที่พลตตออ่างต่อศักดิ์ จะโบกมือว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์ ก่อนจะรีบเดินขึ้นบันไดพร้อมกับนายตำรวจติดตามไปยังชั้น สอง การเดินทางเข้ามาสำนักงานตำรวจแห่งชาติครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมพร้อมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจและมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสองนายพลตำรวจ คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะสอบเสร็จสิ้นและรายงานผลการสอบสวนให้นายกรัฐมนตรีรับทราบ ต่อมานายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในตำแหน่งผบ.ตำรวจตามเดิม